สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมช่องโบราณจารย์ ก่อนอื่นขอแนะนำทางช่องก่อนว่า ช่องโบราณจารย์เป็นช่องที่นำเสนอเกี่ยวกับการพยากรณ์ในทางโหราศาสตร์ และเสนอแง่คิดทางด้านธรรมะ ซึ่งทางช่องโบราณจารย์หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะเป็นแนวทางในการนำไปพิจารณาเพื่อเตือนสติและปรับใช้ในการดำเนินชีวิต อันอาจจะทำให้เกิดประโยชน์ได้บ้าง มากบ้าง น้อยบ้าง และทางช่องโบราณจารย์ ขอให้ท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยจะเป็นการดียิ่ง คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาประจำเดือนมกราคมปีพ.ศ. 2566 สำหรับชาวลัคนาราศีธนู หรือชาวราศีธนู ภาพรวมโดยทั่วไปในเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีธนูจะโฟกัสไปที่เรื่องของงานเป็นหลัก ทั้งนี้เพราะว่ามองเห็นเป้าหมายแล้วว่างานนี้มีผลตอบแทนที่ดีงามอย่างไร และรู้ด้วยว่างานนี้ก็ไม่ง่าย ถ้าทำเสร็จแล้วก็จะคุ้มมากเลย โดยเฉพาะคู่แข่งขันของชาวราศีธนูในงานนี้ เขาก็ไม่ธรรมดาเหมือนกัน ฉะนั้นงานนี้จะเพลี่ยงพล้ำไม่ได้ แต่เชื่อเถอะว่าชาวราศีธนูย่อมมีอาวุธวิเศษในตัวคือเป็นนักยิงธนูที่แม่นฉมังเป็นเลิศอยู่แล้ว กลัวอะไร อีกทั้งเจ้าเรือนก็คือดาวพฤหัสบดีก็อยู่ในเรือนเกษตรราศีมีน ถึงแม้จะอ่อนพลังลงบ้างก็ไม่เสียหายอะไร งานนี้เข้าเป้าแน่นอน ดาวการงาน งานที่ทำประจำและงานที่กำลังบุกเบิก หรืองานที่ต่อยอดต่อเนื่องกันมาสักพักหนึ่ง พอเข้าเดือนมกราคมทุกอย่างจะดูง่ายไปหมด อยากทำก็ได้ทำ ตกงานก็ได้งาน ถือว่าเป็นช่วงที่ดีในการทำงาน สำหรับบางท่านแล้ว ถ้าไม่ได้เป็นผลดีอย่างคำพยากรณ์นี้ ท่านก็ต้องหันมามองตัวเองแล้วว่าที่ผ่านมาท่านพลาดอะไรไปบ้าง เช่น ท่านไม่ใส่ใจ ท่านประมาทและประเมินสถานการณ์ว่ามันง่ายเกินไปเลยปล่อยปละละทิ้ง ด้านการเงิน ชาวราศีธนูในเดือนนี้ หลายท่านที่คิดจะบุกเบิก หรือเริ่มต้นกิจการใดๆ อันดับแรกเลยคือสารตั้งต้นก็คือเงินทุนนั่นเอง ที่จะต้องสรรหามาลงทุนจะเป็นเงินเย็นที่มีอยู่แล้วในธนาคาร หรืออยู่ในกระเป๋าของท่านก็ตาม หรือว่าเป็นการขอสินเชื่อเครดิตที่ต้องวิ่งเต้น ถือว่ามีความพร้อมที่จะจ่าย ฉะนั้นงานนี้ก็ต้องบริหารจัดการกันไป อย่าลืมนะครับ เก่งก็สู้เฮงไม่ได้ ถ้าจะให้ดีก็ต้องทั้งเก่งและเฮง บุญวาสนาคนเราแข่งกันไม่ได้นะครับ ด้านความรักในช่วงนี้ก็ไม่มีอะไรหวือหวา ที่เป็นแฟนกันหรือคบกันอยู่ ก็ไปด้วยกันได้เรื่อยๆ ที่เป็นโสดก็อยู่คนเดียวหรือเที่ยวกับเพื่อนก็ไปก่อนละกัน ด้านสุขภาพชาวราศีธนู เรื่องอาหารการกินก็พึงระวังจะเกิดปัญหากับสุขภาพคือแพ้อาหาร อาหารเป็นพิษก็ได้ คำพยากรณ์เสริม ชาวราศีธนูที่เกิดวันอาทิตย์ จะพูดจาหรือทำเอกสารสัญญาใดๆ ก็ระมัดระวังจะมีข้อผูกมัดตนเองจนไม่มีทางออกในท้ายที่สุด ชาวราศีธนูที่เกิดวันจันทร์ ปัญหาเก่าเรื่องเก่าคนเก่าๆศัตรูคู่อริเก่าๆจะย้อนมาสร้างความลำบากใจให้เจ้าชะตา ชาวราศีธนูที่เกิดวันอังคาร ระวังสุขภาพจากปัญหาบริโภคอาหารเครื่องดองของเมา ชาวราศีธนูที่เกิดวันพุธท่านต้องท่องสุภาษิตนี้ว่าอยู่คนเดียวระวังความคิด อยู่กับมิตรระวังคำพูด พูดดีเป็นสีกับตัว พูดไม่ดีราศีจะหมองมัว ชาวราศีธนูที่เกิดวันพฤหัสอยากจะซื้อบ้านซื้อรถก็จะทำได้ตามกำลังที่มี ถือว่าเรื่องหลักทรัพย์จะส่งผลดีในเดือนนี้ ชาวราศีธนูที่เกิดวันศุกร์เครียดและกดดันเรื่องการเงินจากปัญหากู้หนี้ยืมสิน ทั้งปัญหาการเงินที่ตกค้างมาจากปีก่อน และที่กำลังจะก่อปัญหาขึ้นมาใหม่ ชาวราศีธนูที่เกิดวันเสาร์การลงทุนลงแรงในเรื่องใดๆจะได้ผลช้าคือได้แน่ไม่สูญเปล่า แต่รอเวลาช้าแต่ชัวร์ ท้ายคำพยากรณ์นี้ทางช่องโบราณจารย์ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวงที่มีในสากลโลกมาอำนวยอวยผลให้ชาวราศีธนู ประสบแต่ความสุขความเจริญมีความสำเร็จในทุกๆด้านตลอดปีพ.ศ. 2556 นี้ทุกๆท่านเทอญ ท่านที่ได้ติดตามคำพยากรณ์ในช่องโบราณจารย์ขอให้ท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องโบราณจารย์ด้วยนะครับจะเป็นพระคุณยิ่ง